หุงข้าวเต็มหม้อเลยจ้า กับข้าวมื้อฝนตก มากินข้าวนำกันเด้อ ยายกานตักมาเลย ถ่ายบรรยากาศหลังบ้านให้เบิ่ง ตกได้ตกดีสามมื้อแล้วพี่น้องสามสี่มื้อแล้วล่ะ กับข้าวเฮากับข้าวมื้อฝนตก เห็นบ่ มองบ่ใครเห็นอยู่ในบ้าน อันนี้ป่นยายกานเฮ็ดเอง ตอนแรกยายกานเฮ็ดป่นนั่นป่นแห้งๆบัดนี้ยายกานเอามาใส่น้ำ ป่นป่นปลาทู อันนี้แกงอัน กะทิ ไก่ ใส่อัน ใส่เห็ดจ้ะใส่เลือด ซื้อมื้อเช้านี่ แกงตัวนี้ก็ซื้อมื้อเช้านี่จ้ะ แล้วก็มีผักของเฮา นี่ข้าวยายกาน มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ฝนตก ซื้อเฮ็ดจั่งซี้กินไปก่อน ถ้าฝนบ่ตกเฮาก็จั่งมาเฮ็ดกับข้าว สู่กินจ้าพี่น้อง บรรยากาศฝนตกตกเรากินแค่นี้ก็พอ ลุงหมายไปเข็นอวนบ่ทันได้มาอยู่เด้อจ้าตอนมื้อเช้านี่ เอารถสิบล้อไปรับจ้างเข็นอวนจ้ะลุงหมายบ่ทันได้มาอยู่จ้ะ กินข้าวด้วยกันจ้ายายกานหิวแล้ว ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ คนไหนที่ยายกาน ยังไม่ได้ตอบไม่ได้ กลับไปหาก็กลับมาที่คอมเมนต์ยายกานใหม่หน่อยเด้อ บางทียายกานก็เก็บตา ยังไม่ได้ไปหาเข้ามาเข้ามาใหม่หน่อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณมากค่ะ